รายการภาษาพาไป
สวัสดีค่ะ พบกับรายการภาษาพาไปกับดิฉันสุวรรณาเข็มแดงผู้ดำเนินรายการค่ะ เราจะพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร คุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการต่างๆของทางสถานีได้ทางเว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ค่ะ รายการภาษาพาไปในวันนี้นะคะ มาคุยกันเรื่องของคำศัพท์คำว่า Mega Flood จะแปลว่าอะไรและใช้ยังไง ติดตามรับฟังได้ในรายการภาษาพาไปในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ มีข่าวน้ำท่วมใหญ่ในรัฐเคนตักกี้ทางตอนใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งมียอดผู้เสียชีวิตประมาณ 40 คนนะคะ แล้วก็สูญหายอีกเป็นร้อยๆคนตามที่สำนักข่าว BBC รายงานไว้ว่า Kentucky floods death toll rises to 37, hundreds still missing. This is the worst flash flooding the region has seen in decades นะคะ ประโยคนี้แปลว่าน้ำท่วมในเคนตักกี้นะคะ ใช้คำว่า floods F L O O D ที่แปลว่าน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ death toll ก็คือยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยสูงถึง 37 รายแล้วนะคะ แล้วก็ hundreds still missing อีกเป็นร้อยๆคนก็ยังสูญหายอยู่นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็น the worst flash flooding ก็คือเป็นน้ำท่วมเฉียบพลันที่เลวร้ายที่สุดที่พื้นที่แถวนี้เคยมีมาในช่วง 10 ปีนะคะคำว่า decades decades ก็คือ 10 ปี เติม s ก็หลาย 10 ปีนะคะ ส่วนคำว่า worst W O R S T แปลว่าเลวร้ายที่สุดนะคะคำว่า flash flood แปลว่าน้ำท่วมฉับพลันนะคะ มาจากคำว่า flash F L A S H คำนี้มีหลายความหมายค่ะ ที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือคำว่า flash กล้องถ่ายรูปนะคะ เราอาจจะออกเสียงว่าไฟ flash นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วคือ flash F L A S H คำนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราใช้ถ้าหมายถึงไฟกล้องถ่ายรูปหรือไฟแฟลชที่เราเปิดเวลาถ่ายรูปเนี่ยนะคะ ความหมายนี้จะเป็นคำนามค่ะ เช่นคำว่า a flash of a camera ก็คือไฟแฟลชของกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นคำกริยาค่ะ จะแปลว่าส่องแสงหรือว่าสะท้อนแสง อย่างเช่นในประโยคที่บอกว่า Stop flashing that light in my eyes. หยุดส่องไฟเข้าตาฉันสักทีนะคะ ก็ใช้คำว่า flash นี่เหมือนกัน และที่ใช้ในคำว่า flash flood จะแปลว่า to move or happen quickly เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ คือ flash flood ก็คือน้ำท่วมฉับพลันนั่นเอง จากเหตุการณ์น้ำท่วมในรัฐเคนตักกี้เนี่ยนะคะทำให้ทางการสหรัฐเขาเริ่มเฝ้าระวังการเกิดน้ำท่วมในประเทศค่ะ มีการรวบรวมข้อมูลทำนายเพื่อคาดการณ์ว่าจะเกิดที่ใดบ้างนะคะ แล้วก็เป็นที่มาของคำว่า mega flood ที่นำมาคุยกันวันนี้นะคะคำว่า flash flood ก็คือน้ำท่วมฉับพลัน แล้ว mega flood จะแปลว่าอะไรนะคะ นักวิทยาศาสตร์ในสหรัฐเริ่มคาดการณ์เริ่มศึกษานะคะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยจะเกิดได้ที่ใดบ้าง แล้วเขาก็บอกว่าจะมีคาดว่าจะเกิดน้ำท่วมอีกที่หนึ่งก็คือที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็รุนแรงกว่า flash flood แบบนี้อีกนะคะ โดยใช้คำศัพท์คำว่า mega flood ก็คือคำว่า flood คำเดิม S F L O O D เนี่ยนะคะ มาเติมคำว่า mega ลงไปข้างหน้า ซึ่งคำนี้คุณผู้ฟังคงจะเคยชิน เคยได้ฟังมาบ้างนะคะ เคยได้ยินมาบ้าง อาจจะใช้บ่อยๆ เช่น เมกะบางนาอะไรอย่างนี้นะคะ เมกะบางนาก็แปลว่าสถานที่ใหญ่โตที่บางนานะคะ mega flood จะเป็นคำทางธรณีวิทยาไปนะคะ Geology English นะคะ A sudden discharge of an exceptionally large volume of water ก็คือน้ำจำนวนมหาศาลที่ทะลักเข้าท่วมอย่างฉับพลันนะคะ Mega M E G A ที่แปลว่า very big นะคะ ก็เป็นคำที่ใช้ทาง geology ก็คือทางธรณีวิทยา ซึ่ง geology G E O L O G Y เป็นสาขาวิชาที่ศึกษาองค์ประกอบโครงสร้างและกระบวนการตามธรรมชาติของโลกที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาทางธรณีกาลนะคะ โดยศึกษาจากหลักฐานที่ค้นพบในหินหรือว่าในซากดึกดำบรรพ์ต่างๆนะคะ ก็เป็นศาสตร์ที่น่าสนใจ แล้วเขาก็นำเอาศาสตร์นี้เนี่ยมาทำนายว่าจะเกิดน้ำท่วมหรือเกิดอะไรขึ้นในประเทศของเขาบ้านเราก็มีศึกษานะคะ เขาบอกว่า A disastrous mega flood is coming to California, experts say, and it could be the most expensive natural disaster in history. ประโยคนี้แปลว่า ใช้คำว่า disastrous mega flood นะคะก็คือเป็นน้ำท่วมฉับพลันที่ทะลักเข้ามาที่ทำให้เกิดความเสียหายนะคะเป็นหายนะอย่างใหญ่หลวงนั่นเองนะคะซึ่งเขาบอกว่าจะเป็น most expensive natural disaster in history จะเป็นภัยธรรมชาติที่ สร้างความสูญเสีย หรือว่าเขาใช้คำว่า most expensive ก็คือที่แพงที่สุดนะคะก็คือสูญเสียมากที่สุด สร้างความเสียหายคือถ้าต้องมาซ่อมก็ต้องใช้ เงินจำนวนมหาศาลกลายเป็นแพงนั่นเองนะคะ ในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง เขาบอกว่า เสียหายร้ายแรงขนาดที่ว่าบางพื้นที่เนี่ยนะคะอย่างเช่นอย่างลอสแองเจลิสเนี่ยก็อาจจะเขาใช้คำว่า devastated ก็คือแบบ completely destroy ก็คือหายไปเลยนะคะ ซึ่ง ทั้งหมดนี้ไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ จะเกิดอาจจะใช้เวลาถึง100 ปีนะคะที่จะเกิดแต่ว่าเขาก็คาดการไว้ก่อนจากที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาในรัฐเคนตักกี้นะคะเขาก็เอามาศึกษาต่อนะคะ แล้วก็ เป็นข่าว ที่ น่าสนใจแล้วก็คล้ายๆกับบ้านเราในขณะนี้ที่เกิดน้ำท่วมฝนตกก็น้ำท่วมนะคะ แล้วก็การที่เกิดไม่ว่าจะ flash flood หรือว่า mega flood ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีสาเหตุมาจากน้ำฝนเช่นกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า ปกติแล้วเนี่ย แผ่นดินที่จะหายไปเนี่ย เช่นที่เขาใช้คำว่า devastated ก็คือการที่ถูกทำลายหายไปเลยเนี่ย มักจะเกิดจากแผ่นดินไหวก็คือ earthquake นะคะ earthquake ถ้าเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยแน่นอนคือแผ่นดินมันจะทรุดหายพังไปเลยนะคะ แต่ว่าคราวนี้มันจะเกิดจากภาวะน้ำท่วมนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ย คำว่าน้ำท่วมเนี่ยจะตรงกันข้ามกับคำว่า drought D R O U G H T ที่แปลว่า ภัยแล้งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะน้ำมากเกินไปหรือน้ำไม่มีเลยก็เป็นภัยธรรมชาติก็คือเป็น disaster ภาษาอังกฤษใช้คำว่า disaster D I S A S T E R ที่แปลว่าภัยธรรมชาติ ที่จะสร้างความเสียหายให้กับเราได้หมดเลยนะคะ ให้กับโลกแล้วก็เราที่อยู่บนโลกก็จะ ได้รับอันตรายไปด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็น flash flood mega flood earthquake หรือว่า drought นะคะที่แปลว่า ภาวะภัยแล้งเนี่ย ภัยธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะที่เรียกว่า climate change นะคะ climate C L I M A T E ที่แปลว่าภูมิอากาศ แล้วก็คำว่า change C H A N G E นะคะ ซึ่ง climate change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ที่เกิดจากภาวะต่างๆบนโลก ซึ่งเกิดจากมนุษย์ของเราเนี่ยนะคะ ก็มีการ ศึกษามาตั้งนานแล้วนะคะ เราก็เริ่มเห็นผลกระทบเหล่านี้ไม่ว่าจะการละลายของหิมะทางขั้วโลกเหนือทำให้เกิดน้ำท่วม หรือว่าเกิดภาวะภัยแล้งต่างๆนะคะ หรือว่าอย่างบ้านเราเนี่ย สังเกตว่าถ้าหากว่าในพื้นที่ในบางพื้นที่อย่างเช่นในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ ก็อากาศจะร้อนขึ้น เพราะว่าต้นไม้ น้อยลงนะคะ มีการตัดไม้ทำลายป่า หรือว่าภาวะที่เกิดจาก ควันพิษจากเครื่องจักรหรือว่ารถยนต์เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่า climate change ได้นะคะ ซึ่ง มีนักวิทยาศาสตร์ทางด้านสภาพ ภูมิอากาศที่เรียกว่า climate scientist นะคะ อย่างของในประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็ได้ ศึกษาเรื่องนี้ไว้นะคะ ซึ่งเขาก็ได้พูดถึงเรื่องของ Mega Flood ไว้เหมือนกันนะคะ ซึ่งให้เขาให้คำอธิบายไว้ว่า Mega Flood, a very severe flood event across a broad region that has the potential to bring catastrophic impacts to society in the areas affected นะคะ คือเขาบอกว่าเป็นการเกิดน้ำท่วมที่รุนแรงแล้วก็ กินพื้นที่ใหญ่นะคะ ที่จะนำความเสียหายอย่างฉับพลันเข้ามานะคะ ก็คืออยู่ดีๆก็วุบหายไปเลยนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า Mega Flood ที่เขาทำนายเนี่ยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ Flash Flood ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอามาศึกษาแล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ แล้วก็แน่นอนที่สุดเขาก็ climate scientist ที่ศึกษาเรื่องนี้เขาก็ยืนยันว่าเป็นไปได้เช่นกันที่ทั้งรัฐแคลิฟอร์เนียจะหายไปนะคะ หายไปหายไปไหน หายไปอยู่ใต้น้ำค่ะคุณผู้ฟัง ก็จะกลายเป็น inland sea นะคะเขาบอกว่าคำว่า inland sea I N L A N D ที่มาจากคำว่า land แล้วก็มีคำว่า in อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ แล้วก็คำว่า sea ที่แปลว่าทะเล ก็เหมือนทะเลที่อยู่ใน แผ่นดินนั่นเองเกิดเป็นคล้ายๆทะเลสาบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่วมไปทั้งรัฐเนี่ยทั้งรัฐก็จะกลายเป็น inland sea ไปเลยนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ climate change เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ทางภัยธรรมชาติเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเร็วขึ้นหรือช้าลงก็ขึ้นอยู่กับ พฤติกรรมของพวกเราบนมนุษย์บนโลกใบนี้นั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็จะมี นักวิทยาศาสตร์เช่นกันที่บอกว่า if we work together to decrease future emission, we can also reduce the risk of extreme events นะคะเขาบอกว่าคำว่า emission นี่แปลว่าการปล่อยมลพิษนะคะ E M I S S I O N S นะคะ future emission การปล่อยมลพิษในอนาคตถ้าเราสามารถ decrease คือลดลงได้นะคะ ก็สามารถที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดเหตุการณ์รุนแรงต่างๆได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ flash flood ที่เราคุยกันตอนต้น หรือว่า mega flood หรือว่า earthquake หรือว่าเรื่องของ drought เรื่องของการที่เกิดภัยแล้ง เราก็สามารถที่จะ ชะลอหรือว่าป้องกันได้ ถ้าหากว่าเราช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมตามที่เหล่านักวิทยาศาสตร์และ นักวิชาการได้แนะนำไว้นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะเวลาของภาษาพาไปในวันนี้หมดลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก CNN และ BBC นะคะ เป็นสำนักข่าว และขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ รายการภาษาพาไปผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะ หรืออยากจะติชมรายการนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางสถานีได้ ทางโทรศัพท์หมายเลข 026653777 ต่อ 6512 สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รายการภาษาพาไป